ฟลอร่า Special คำสัญญาแห่งดวงดาวในคืนเทศกาลทานาบาตะ สวัสดีทุกคน ยูริฟูจิวาระเจ้าค่ะ ยูริเป็นนักเรียนคลาสพิเศษโรงเรียนสตรีลาฟลอร่าเจ้าค่ะ ที่นี่เป็นโรงเรียนสตรีนานาชาติอันดับหนึ่งที่บ่มเพาะเด็กหญิงให้กลายเป็นเจ้าหญิงเจ้าค่ะ ยูริมีเพื่อนๆอยู่ที่นี่ด้วย ทุกคนนิสัยดีมากๆเลย และวันนี้ยูริได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวเทศกาลทานาบาตะที่เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นกับยูริด้วยเจ้าค่ะ นอกจากเพื่อนๆในลาฟลอร่าแล้ว ยูริยังชวนพวกคุณคริสโตเฟอร์จากเรโนอามาด้วยเจ้าค่ะ ยูริคิดว่าทริปนี้จะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยเจ้าค่ะ ตอนที่หนึ่ง ลื่นล้มเป็นเหตุ ในยามราตรีอันมืดมิด หากพวกเจ้าลองสังเกตดูดีๆ ก็จะเห็นดวงดาวมากมาย แสงระยิบระยับที่ทอดยาวนั่นคือ เงาสะท้อนของแม่น้ำแห่งสวรรค์ แม่น้ำที่ขวางกั้นมิให้ข้าได้อยู่กับชายคนรัก และเป็นที่ที่ข้ามารอวันที่จะได้ข้ามไปพบกับเขา ท่านฮิโกโบชิ ข้าโอริฮิเมะ คิดถึงท่านเหลือเกิน ท่านฮิโกโบชิมีหน้าที่ดูแลวัวอยู่แถวแม่น้ำสวรรค์สายนี้ ส่วนตัวข้าคือโอริฮิเมะ เจ้าหญิงทอผ้าพระธิดาของท่านเจ้าสวรรค์ เราทั้งสองตกหลุมรักกัน และหวังจะอยู่ครองคู่ร่วมกันตลอดไป เราทั้งคู่กลับละเลยหน้าที่ทำให้ถูกลงโทษต้องแยกจากกัน และจะได้อยู่ด้วยกันเพียงแค่ปีละครั้ง ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปี จะว่าไปก็พรุ่งนี้แล้วสินะ จะมาแน่เด้อ เจ้าคนเลี้ยงวัวนั่นน่ะ ต้องมาแน่ๆอยู่แล้วสิคะ สัญญากันไว้แล้วนี่นา ใครจะไปรู้เจ้านั่นอาจจะไม่มีกิ๊กแล้วลืมสัญญาของเจ้าแล้วก็ได้ คนคนนี้คือเจ้าสวรรค์ ท่านพ่อของข้าเอง แถมเป็นคนที่สอนลงโทษพวกเราต้องพลัดพรากจากกันด้วย ท่านพ่ออย่ามาแหย่ให้ยากท่านที่ก็ของท่านของข้าไม่ทำเช่นนั้นหรอกค่ะ อะไรกัน แค่นี้ก็งอนหรือ แหมลูกสาวข้านี่น่ารักจริงๆ เอาเถอะ เจ้าจะรอจะเชื่อก็ตามใจเจ้า ข้าเตือนด้วยความเป็นห่วงเท่านั้นเอง ท่านพ่อทำเหมือนข้าเป็นเด็กทุกที ข้าโตจนออกเรียนไปนานแล้วนะคะ เออเออ นนั่นสินะ งั้นข้าไปก่อนละ ค่ะ ท่านพ่อนี่ใจร้ายจริงๆ ท่านฮิโกะไม่มีวันทำแบบนั้นหรอก เออแต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ท่านพ่อว่าล่ะ จะว่าไปป่านนี้แล้วทำไมท่านฮิโกะถึงยังไม่ต้อนวัวกลับเข้าคอกอีกล่ะ หรือว่าจะไปหนีไปเที่ยวกับกิ๊กจริงๆ หน่อย บ้าที่สุด ทำกับข้าแบบนี้ได้ยังไง เอ๊ะ นี่มันวัวของท่านฮิโกะนี่นะ ทำไมมาอยู่ฝั่งนี้ได้ล่ะ นี่เลิกเคี้ยวชุดข้าได้แล้ว มอมอฮะ จะอธิบายให้ฟังเหรอ ฮะ มอ ว่าไงนะ โอ้ย พูดภาษาวัวคนที่ไหนจะฟังรู้เรื่องกันเลยยะ พูดภาษาคนเซ่แฮม คือเรื่องมันเป็นงี้เจ๊ ท่านฮิโกโบชิถูกลักพาตัวไปแล้วขอรับมอ พูดภาษาคนได้ไงอ่ะ ก็ผมเป็นวัวเทพนี่นามอ เจ้าบอกว่าถูกลักพาตัวงั้นเหรอฝีมือใครกัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันขอรับหมอ ข้าเห็นมันดึงตัวท่านนิโกโบชิลงไปในแม่น้ำขอรับ ข้ากระโดดลงไปช่วยแล้ว แต่ว่าข้าว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยเรามาติดฝั่งนี้จนเจอท่านนี่แหละหมอ อ่อนหัดมีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัด แต่ข้าก็เห็นนะขอรับว่ามันพาท่านนิโกโบชิลงไปที่โลกมนุษย์นะขอรับ งั้นจะรอช้าอยู่ใยรีบพาข้าไปที่นั่นเร็วเข้า แต่ว่ามันอะไรนะขอรับ คิดจะขัดคำสั่งข้าเหรอบอกให้ไปก็ไปซิ รีบไปเร็วเข้าถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ Let's go สสนุกยอดยาขอรับมอกรี๊ดช่างอ่อนได้จริงๆเจ้าวัวบ้านี่หวาจะพุ่งลงแม่น้ำแล้วกรี๊ด เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่น โอ้โห เนี่ยเหรอเมืองเซนไดเนี่ยเป็นเมืองที่จัดงานทานาบาตะได้ยิ่งใหญ่สุดๆน่ะเพิ่งเคยมาเลยนะเนี่ย หรือนี่โดนตื่นเต้นว่าจริงๆหนอแง่ละก็บ้านฉันไม่มีแบบนี้นี่นาโดยเฉพาะของกินในเทศกาลท้องถิ่นแบบนี้ ตกลงนี่หรือไม่ได้สนใจเทศกาลเลยสิหนอ แม่แม่ก็รู้รู้กันอยู่นี่นาว่าสมองเยลิงทั้งหมดนี่มีแต่เรื่องกิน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 แล้วก็กินทั้งนั้น หากสนใจอะไรที่มีสาระบ้างก็ดีนะอย่างเทศกาลนี้น่ะมาจากตำนานความรักของเจ้าหญิงทอผ้ากับเลี้ยงชายเลี้ยงวัวที่จะมาเจอกันได้แค่ปีละครั้ง การพลัดพรากการรอคอยอ้ายโรแมนติกสุดๆฉันผิดตรงไหนสาวน้อยน่ารักมากำลังตัวแบบฉันต้องกินเยอะๆสิ ไม่ต้องมาแอบดราม่าเลยยะไม่ฟังกันเลยเว้ย พวกเราอย่าเอาแต่ทะเลาะกันสิเดี๋ยวคนชวนมาเขาก็เสียใจหรอก มาไม่หรอกเจ้าค่ะยูริชินเอ้ยแค่ทุกคนยอมมาด้วยยูริก็ดีใจแล้วเจ้าค่ะ จะไม่มาได้ยังไงล่ะยูริอุตส่าห์ชวนทั้งทีนะ ใช่ใช่ ใช่แล้วแต่ประเทศเธอมีของอร่อยเยอะขนาดนี้ด้วยที่ว่าหล่อนนี่มัน ทั้งทั้งที่งานมีพวกนี้ที่แท้แต่ประดับโคมเหมือนงานเริ่มแล้วนั้นเริ่มแล้วนะเนี่ยคืออย่างนี้เจ้าค่ะ งานทานาบาตะของเมืองเซนไดเนี่ยเป็นเทศกาลประจำฤดูร้อนที่ได้รับความนิยมสุดๆนะเจ้าค่ะโดยจะจัดขึ้นสามวันคือตั้งแต่วันที่หกถึงแปดสิงหาคมดังนั้นจึงมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้ต้องตระเตรียมสถานที่ให้พร้อมก่อนวันงานในงานเจ้าค่ะถ้าไม่เตรียมไว้ก่อนคงต้องวุ่นวายแน่ๆเลยเจ้าค่ะ ว่าแล้วก็อยากกินของกินในเทศกาลเลยจังเลยหรือนี่นะ เราอย่ามัวแต่คุยกันตรงนี้เลยเจ้าค่ะเดี๋ยวพวกเขาจะรอจนเมื่อยไปก่อน Don't worry การดูแลเป็นสุภาพสตรีเป็นหน้าที่ของพวกไออยู่แล้วแค่ถือสัมภาระเรานิดหน่อยแค่นี้สบายมาก ไม่ต้องห่วงนะคุณไหมหัวผมจะช่วยดูแลกระเป๋าของคุณอย่างดีเลยขอรับ ฝากด้วยหนออาฮอรัส ส่วนของคุณโรซารี่ผมจัดการเองฮะเดี๋ยวฉันถือเองดีกว่า แค่นี้เองไม่ต้องเกรงใจหรอกครับคุณโรซารี่นะน่ารักอ่ะ เออคุณดัสซิซ่าครับผมว่าเราเช่ารถขนของดีมาดีกว่าไหมครับฮะนี่อันนะสุภาพบุรุษ ของแค่นี้จัดการไม่ได้จะไปมีน้ำยาอะไร ค่ะเข้าใจแล้วครับดันเต้เดี๋ยวฉันช่วยถือก็ได้นะอ่ะขอบใจนะกียุน แต่นายต้องมาถือเจ้ากระเป๋าประหลาดประหลาดนี่แทนฉันนะลายมันสมกับเป็นคนที่วาลีเนาะ พูดงี้ไหนหมายความว่ายังไงยะทำไม ฉันก็แค่พูดตามที่เห็น แต่ก็นะเอาเถอะกระเป๋าลายเพชรแบบนี้ก็เหมาะกับผู้หญิงอย่างเธอดี น่ารักจะตายผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยมันยังไงยะ ก็ผู้หญิงผู้หญิงพิลึกเหมือนลิงกังไงว่าไงนะนายแว่นตาตี เฮ้ย calm down calm down เฮ้อเจอหน้ากันกี่ครั้งก็ทะเลาะกันตลอดเลยนะ เออยูริว่าก็คือคริสเอาสัมภาระไปเก็บในที่พักก่อนดีไหมเจ้าคะเดี๋ยวยูริติดต่อทางที่พักให้โอ้ good idea หมดเวลาสนุกแล้วครับพวกเราต้องเอาของไปเก็บกันแล้วล่ะครับโอปป้าอะโอปป้าแหวะขนลุก แล้วเจอกันยูริจังเจ้าค่ะแบะ แต่แว่นนี่กวนประสาทชะมัดไม่น่าชวนมาด้วยเลย ใจเย็นนะเจ้าค่ะมาด้วยกันสนุกเยอะๆดีออกเอาหน้าเอาหน้า พวกเราไปเดินช็อปชิวๆกันเถอะเจ้าค่ะจ้า ดาวตกดาวตกเจ้าค่ะไหนไหนไหนนั่นไงตรงนั้นเขาว่ากันว่าถ้าอธิษฐานกับดาวตกจะสมหวังนี่นาจริงด้วยงั้นเรามาอธิษฐานกันเถอะเจ้าค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับงานเทศกาลนาราตะครั้งนี้และขอให้อากาศแจ่มใสเพื่อโอริฮิเมะจะได้พบกับฮิโกโบชิ เหวอแสงอะไรเนี่ยอะยูริ เป็นอะไรไปนะนั่นน่ะสิพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นลงไปกองกับพื้นแล้วไม่สบายหรือเปล่า ทำยูริทำตัวดีๆไว้นะสบายมากเจ้าค่ะ ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่เพื่อนเจ้า เอ๊ะนั่นมันตัวเรานี่ ข้าคือเจ้าหญิงทอผ้าโอริฮิเมะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะเจ้าคะ